แผนปฏิบัติการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พ.ศ. 2565 จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การอำนวยการของนายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม ได้บูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พ.ศ. 2565 โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ มาตรการป้องกันยาเสพติด โครงการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ ได้ดำเนินการครอบคลุมทั้ง 13 อำเภอ เพื่อออกจัดระเบียบสังคม เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่ เช่น สถานบริการ ร้านคาราโอเกะ ร้านอาหาร ร้านเกม หอพัก และพื้นที่สาธารณะที่เป็นแหล่งมั่วสุมอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายทั้งปี 672 ครั้ง ผลการดำเนินงานสะสม 3,252 ครั้ง โครงการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด ในห้วง 6 เดือนแรก มีผลการดำเนินงานในรูปของหมู่บ้านที่ไม่มีปัญหาจำนวน 1,490 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 80.60 ผ่านตัวชี้วัดทั้งของกรมการปกครอง และตัวชี้วัดของกพร.โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม เป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีจำนวน 365 หมู่บ้าน การขับเคลื่อนหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2565 จำนวน 13 หมู่บ้าน ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อย และมีการสนับสนุนกิจกรรมต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน อย่างน้อยหมู่บ้านละ 2 กิจกรรม โดยมีประชากรจำนวน 4,027 คน 1,185 ครัวเรือน โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 2 และ 3 ได้ดำเนินการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา โดยในวันที่ 13 มกราคม 2565 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดพิธีมอบรางวัลให้กับเด็กและเยาวชนดีเด่น เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ปี 2565 ระดับจังหวัด ซึ่งได้ผ่านการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นจำนวน 9 ราย โครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติด สำนักงานแรงงานจังหวัดมหาสารคาม จะทำโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติด โดยให้ความรู้ ปรึกษา แนะนำ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างต่ำกว่า 10 คน ผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงเดือนมิถุนายน 2565 มีจำนวน 78 แห่ง 234 คน คิดเป็นร้อยละ 150 ของเป้าหมาย โครงการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินโครงการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการ จนกระทั่งผ่านเกณฑ์มยส.รณรงค์ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมความรู้ เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวน 66 แห่ง ลูกจ้างจำนวน 1,443 คน โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดมหาสารคาม โดยกำหนดนโยบายในการดำเนินโครงการ To be Number One ระดับจังหวัด อำเภอ ชุมชน โดยมีคณะกรรมการจากทุกภาคส่วน เพื่อบูรณาการการดำเนินงานและร่วมกันขับเคลื่อนผ่านกลไก คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด อำเภอ และตำบล เยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศฝ่ายหญิง ในรุ่นที่ 11 ปี 2564 ได้แก่ นางสาวพิรดา ภัทรสุโกศล น้องต้นข้าว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสารคามพิทยาคม กิจกรรม To be Number One Teen Dance Style ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รุ่น Teen Age ได้แก่ทีม Fabulous D Crew จากชมรม To be Number One โรงพยาบาลมหาสารคาม กิจกรรม To be Number One ในสถานศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ร่วมนำเสนอจังหวัดอำเภอชมรม To be Number One จังหวัดมหาสารคาม รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ณ เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี มาตรการการปราบปรามและบังคับใช้กฎหมาย ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม เป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในด้านแผนปราบปรามยาเสพติด โดยบูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองทหารและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ระดมกวาดล้างและจับกุมผู้กระทำผิดคดียาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคดีที่จับกุมได้ดำเนินการขยายผลทุกคดี ผลการจับกุมคดีที่น่าสนใจ เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2565 สถานีตำรวจภูธรอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ได้ร่วมจับกุมและดำเนินคดีความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด ได้ผู้ต้องหาจำนวน 2 คน ของกลางยาบ้า 228,000 เม็ด เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2565 ร่วมกันจับกุมและดำเนินคดี ความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด ณ โรงแรมแทนรักโฮมสเตย์ อำเภอแวงน่าง จังหวัดมหาสารคาม พร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 66,611 เม็ด ยาอี 199 เม็ด วันที่ 3 มิถุนายน 2565 จับกุมตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติด พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 88,000 เม็ด วันที่ 18 มีนาคม 2565 เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม ได้เข้าจับกุมตัวพ่อค้ายาบ้ารายสำคัญ ซึ่งอาศัยซุ้มไก่ชนบังหน้า ขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นในเขตอำเภอวาปีปทุม พร้อมของกลางยาบ้า 4,122 เม็ด เครื่องกระสุนปืน 15 นัด วันที่ 9 มิถุนายน 2565 เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม ได้เข้าทลายเครือข่าย ชาวตำบลโคกศรีทองหลาง อำเภอวาปีปทุม โดยตรวจยึดยาบ้าได้ 28 ถุง นับรวมได้ 4,415 เม็ด ยาไอซ์ 3 ถุง หนัก 3.75 กรัม อาวุธปืน 2 กระบอก เงินสด 19,680 บาท โครงการบริหารจัดการแบบบูรณาการ กรณีผู้มีอาการทางจิตก่อเหตุ โครงการนาคาพิทักษ์รักประชา ในห้วงระหว่างเดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนพฤษภาคม 2565 มีการดำเนินการรับแจ้ง และระงับเหตุผู้ป่วยทางจิตในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ดังนี้ กลุ่มเฝ้าระวังสูงสุดสีแดง จำนวน 321 คน กลุ่มเฝ้าระวังสูงสีเหลือง จำนวน 794 คน กลุ่มเฝ้าระวังสีเขียว จำนวน 1,326 คน รวมทั้งสิ้น 2,441 คน มาตรการการบำบัดรักษายาเสพติด ผลการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพผู้ติดยาเสพติดปีงบประมาณ 2565 มีผลการดำเนินงานตามแผนด้านการบำบัดรักษายาเสพติด ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2565 โดยผลการบำบัดฟื้นฟูแยกเป็นระบบสมัครใจบำบัดจำนวน 1,531 คน ผลการดำเนินงาน 787 คน คิดเป็นร้อยละ 51.40 รวมผู้ติดยาเสพติดทั้ง 3 ระบบมีผลการดำเนินงาน 1,554 คน สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดมหาสารคามจำนวน 4 รุ่น ประจำปีงบประมาณ 2565 ในระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม ถึง 29 กรกฎาคม 2565 โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 125 คน มาตรการการบริหารจัดการแบบบูรณาการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม โดยนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม ได้กำหนดการประชุมหารือแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ และการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม เป็นประจำทุกเดือน เพื่อเป็นเวทีสำคัญในการกำกับติดตาม และขับเคลื่อนงานด้านยาเสพติด ในระดับนโยบายของจังหวัด นอกจากมาตรการหลักทั้ง 4 ด้านแล้ว ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม ได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เปิดปฏิบัติการเชิงรุก ยุทธการมหาสารคามเมืองปลอดภัยยาเสพติด เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ การแพร่ระบาดของยาเสพติดลดลง และสังคมไทยมีความปลอดภัยจากยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พ.ศ. 2565 ยุทธการที่ 1 สกัดกั้น สร้างโครงข่ายใยแมงมุม เพื่อสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติด เพื่อวางแนวสกัดกั้นตามแนวทางที่เป็นจุดเสี่ยง ทั้งพื้นที่รอบนอกและรอบใน สร้างโครงข่ายการเชื่อมโยงประสานจุดตรวจให้ครอบคลุมพื้นที่ ยุทธการที่ 2 Big Data ตาสับปะรด จะทำช่องทางในการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดผ่าน 5 ช่องทางดังนี้ โทรศัพท์สายด่วน 043 777 323 และ 063 904 1642 เปิดตู้ปน111 มหาสารคาม 44000 Facebook สอปส.จังหวัดมหาสารคาม และสามารถเดินทางมาแจ้งด้วยตนเอง ณ ที่ทำการปกครองจังหวัดมหาสารคาม กลุ่มงานความมั่นคง ผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนพฤษภาคม 2565 มีจำนวนที่ร้องเรียน 239 เรื่อง สามารถดำเนินการยุติเรื่องได้ทั้งหมด ยุทธการที่ 3 ยุทธการกวาดบ้านล้างบ้าน โดยจะดำเนินการตรวจปัสสาวะข้าราชการ พนักงานลูกจ้างของรัฐทุกแห่ง และปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านเป้าหมาย มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งจะดำเนินการโครงการหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งด้วยสันติวิธี เพื่อเสริมสร้างความสงบปลอดภัยจากยาเสพติดในระดับหมู่บ้านชุมชน โดยให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง และสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด ภายใต้แนวคิดหลัก 5 ร่วม ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมรับผิดชอบ และร่วมตรวจสอบรักษาสภาพให้เกิดความยั่งยืน